I said this time next year I'ma be the one who do everything and more you said I couldn't do. This one's for you. And this time next year I'm gonna be stronger, a little bit taller. Top is my only view. Ooh, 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 ooh. I'm kicking in the door now. Better get out my way.
ตกนะคะตอนนี้ โอ้ my ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ เก็บของขึ้นรถค่ะ How are you today คะ เราจะไม่กดกันเราบอกแล้วไง จับมือ จับมือค่ะ ดีมาก มองหน้าค่ะ มองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะ ไม่งอนกูค่ะ ห้ามงอนกูค่ะ ห้ามงอนกันค่ะ ไม่ มึงไม่มีกูแล้วใครจะคบกับมึง กูไม่มีมึงแล้วใครจะคบกับกู มึงต้องคิดตรงนี้เราไม่มีใครแล้วนะเว้ย เพื่อนเราไม่มีใครคบเราแล้วนะ
You don't have any friends. Nobody likes you.
เคลียร์เคลียร์
You were my courage, my sword and shield, grace under pressure, my wall of steel. I was a storm
ให้ถูกต้อง
weighing us down. You were the angel, chained to the ground. I miss the way you undress. I miss your on my chest. Can't stop this bleeding, can't stop believing. I'm missing the sound of your heart beating. Baby, I'm in love with you. Oh, I'm missing the sound of your heart beating. Baby, I'm mine to lose. Oh, I'm missing the sound of your heart beating.
ใช่พี่ทำไก่ทอด
เอาละเอาน้ำมันข้างในเลย ไม่ได้ดูนะ
อยากกินอ่ะดิ
มีทอดน้ำปลาค่ะ
เอ่อน้องบูเรียนมาจากไหนคะส่วนนี้
ในพันทิปค่ะ
เอ่อในพันทิปเขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าให้เอาผักไปถูกับน้ำปลาที่ไหม้อยู่ที่ขอบกระทะค่ะ
ค่ะ กะหรี่ทอดเอ้ยไม่ใช่กะหรี่กะหล่ำ
อืม
กะหล่ำปีทอดน้ำปลาตอบนะคะ
ประมาณยี่สิบวิอะเขาบอกอะ พอกลิ่นหอมมากๆหอมมากยัง
<laughs> ของมันไม่รู้
เขาบอกว่าต้องกลิ่นหอมมากๆอะซึ่งแบบ นี่หอมมากยังอะ
กลิ่นมันกลิ่นตอนนี้คือกลิ่นไหม้อะ
โอเค
ไหม้กระเทียมอะ <laughs> มันไม่หอมมากแล้ว
จะหอมมากแล้วนะ หอมมากไม่มากไม่รู้แต่กะหล่ำปีหดแล้ว
เป็นไงคะ มันหอมมากๆไหมคะ
เกิด
Maddie B, can we go thrift shopping?
What, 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 what?
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ครับ
วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกตัวเบา
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ วันนี้หมดไปเท่าไหร่คะมึง หมดไปกับอะไรคะ ของเยอะมาก
กูอยากแดกซันเซ็ตอะ
อีกแล้ว มึงดูของที่อยู่ตรงนี้ มันกินอะไรอีกคะ
นี่ไง
ตอนนี้น้องบูกำลังจะดูอะไรอีกคะ
กินข้าวเย็นค่ะ
น้องบูจะกินอะไรคะ มึงคะคุณหนักค่ะ
กิน rib eye steak
I don't know if it's cloudy or bright. I only have eyes for
ไม่ใช่ Okay. Introduce yourself. <laughs> Introduce yourself.
Hi, I am Shule.
Hi.
I'm Ipek.
Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Yes.
<laughs> And you?
I am Merve.
And uh, this is my housekeeper.
Where we going?
Hey,
Where we going?
Uh, we're going pharmacy.
Pharmacy? Where is
Pharmacy.
What's pharmacy?
Pharmacy, it's on it.
Huh?
Pharmacy? It's on it.
It's around here?
Uh,
Do you know where is pharmacy?
Yes.
Where?
Uh, I don't know.
<laughs> But you said you know
I have to walk in just ten minutes.
it.
I'm just now.
<laughs> You said you know, and you said you don't know. What? So you know or you don't know?
Yeah. You're right.
Look at them. Look at them.
Mesmerized, and I just got to know, do you ever think when you're all alone? All
Halim, çıksın,
Çıksın.
Falim.
Falim.
Yes. And like that. Yeah. You got it. Uh, we we want uh, we wait now uh, be cold and then we open it and see.
Oh.
It's like magic. Yeah.
Step forward, back, turn around, back the other way. Here we go now. Get forward. Forward. And back. To the right. Back to the left. We're almost done here, folks. You did a great job today.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าสู่สนามอะไรคะน้องคะ
เข้าสู่สนาม Global Life Park
ค่ะ
อะไรวะโอ้โหตีไม่ได้เลย
Batting ninth, the catcher, number sixty-one, Robinson Chirinos.
เห็นว่ามันมีเพลงเปิดตัวเว้ย
เข้าใจอะไรยากอ่ะ
มึงอ่ะ
กูอธิบายมึงนะอ่ะห้า เออ ห้าห้า เออ สาม เออ แปด แปด มึงให้กูเก้าพอ ไอ้เหี้ยยังอีก
เดี๋ยวดิ
มึงไม่เข้าใจอะไรยากวะ
ไม่เข้าใจ
นี่เรื่องเงินเงินทองนี่มึงยากไหม
รู้สึกไงบ้างคะ
ตอนนี้ผมรู้สึกสูงมากเลยด้วย
ไม่
ตัวนี่ยาวมากเลย
วันนี้วันสุดท้ายรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึก
พูดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เออผมรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับเออผมก็ก็เศร้าๆเนอะยังไม่อยากจากที่นี่เลยภาษาไทยธรรมดาเหอะ
เอออ่ะพูดมาเอาว่า
ก็ใจหายอะแบบยังไม่อยากกลับเลยอะแป๊บเดียวเอง
ยังไม่กล้ากลับเพราะอะไร มีเหตุผลอะไรหรือเปล่า
ก็แบบรู้สึกแบบสนิทนะ
สนิทกับใคร
ทุกคน
อ่าฮะ
แบบมันผูก
ผูกพัน
Alright, do I turn this
อย่าร้องสิ
<laughs>
The fat ones are the ones we can never
เฮ้ยอย่า
ร้อง
You got it all filled out.
อ่ะพูดมารู้สึก
I turned in my stuff.
นึกก่อนอ่า
Are y'all re- are y'all done? Are y'all
School district.
done?
What time is it right now?
What do I put? Arlington.
Nine twenty-five.
ก็
Put Mansfield.
ไม่รู้อ่ะ
Autographs.
โอเค บ๊ายบาย
Bye.
โอ้ไม่ร้องบ๊ายบาย
Oh, I already signed.
ข้าพเจ้าจะต้องแจ้งให้ท่านทราบว่า ข้าพเจ้าจะต้องไปแคลิฟอร์เนียคนเดียว และท่านจะต้องอาศัยอยู่ที่โรงแรม
โรงแรม
ในรัฐเท็กซัสคนเดียว ข้าพเจ้า เพียงต้องการอยากให้ท่านดูแลตัวเอง เพราะว่าท่านต้องอยู่คนเดียว
พูดวนมาก
ข้าพเจ้าจะรอท่านอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย อยากให้ท่านรีบมาให้เร็วว่อง รีบตามมาเพราะข้าพเจ้าจะคิดถึงทุกท่านมากมายเหลือเกิน ส่งจูบ ลาก่อน แล้วพบกันใหม่
I will miss you, Sky.
That's it. That's it. That's it.
<laughs> I don't know what can I say.
Okay. She's like,
Sky, I love you. I will miss you. Don't go. Don't leave me.
Come to Turkey, come to Turkey, come to Turkey!
Come to Turkey with us, please. Please.
Live with us, stay with us.
Yes.
Oh, I can't do that.
I love
น้องจะไปแล้วบอกอะไรน้องหน่อย อะไร
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
I love you. I love you so much.
Okay, I say bye bye.
Bye.
In Turkey.
All right. Bye.
Bye.